เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถทรงสปอร์ตเข้าใหม่ภายในร้านนะลูกค้าที่สภาพใหม่มากๆเลยนะฮะเป็นรุ่น YAMAHA YZF R สิบห้า นะฮะตัวนี้เป็นตัว วี สี่ เลยนะครับลูกค้า คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะฮะเลขไมล์อยู่เพียง หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมนะโดยรวมรถสวยสภาพดีมากๆครับผมใครที่กำลังหาตัวนี้สีนี้ขับขี่อยู่นะจัดได้เลยนะครับสีสวยๆแบบนี้นะฮะชุดสีตัวรถนะเป็นสีเทานะครับตัดด้วยเหลืองนีออนนะฮะสวยๆเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ ครับลูกค้าท่อได้เป็นท่อเดิมเลยนะฮะขับขี่ใช้งานได้ดีมากเลยนะฮะเจ้า อาร์ สิบห้า นะไฟหน้าได้มาเป็น แอล อี ดี นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะครับมาพร้อมกับโช้คหน้า upside down เลยนะครับ สวยๆเลยเลย สวยๆเลยนะครับผมนะเจ้าคันนี้นะกิน clean กริบๆเลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้าคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะไม่ต้องห่วงเลยพร้อมขับขี่ใช้งานแน่นอนนะครับนี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลครับรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ